โด เนี่ยเนาะ ไปย่างก่อนเจ้า เดินหา กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุผู้สุคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ บ่ว่าสิอยู่ในประเทศและกะต่างประเทศพี่น้องเนาะ มาพบมาเจอกับบ่าวเซียงกันในช่วงเวลา 5 โมงแลงมื้อนี้พี่น้องเอ้ย หลังจากบ่าวเซียงเข้าไปอัปเดตอันน่ะ ถามไถ่ทางน้องธงมื้อนี้พี่น้องเนาะ พอดีน้องธงก็มาเยี่ยมมายามอันน่ะ สิเข้าไปบ้านของบ่าวเซียงพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย ก็เลยฮับเพิ่นมานำกันเลยมื้อนี้พี่น้องเนาะ ทิดธงก็อยู่รถบ่าวเซียงแหละพี่น้องเอ้ย ตอนนี้บ่าวเซียงอยู่อันทางเข้าบ้าน บ้านของบ่าวเซียงเองพี่น้องเนาะ ป้ายก็กลับหัวกลับหางพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบ่าวเซียงสิสลับกล้องอันน่ะจี้ให้เบิ่งนำกันพี่น้องเนาะ อยู่ทางเข้าบ้านโคกใหญ่พี่น้องเอ้ย เมืองอุทุมพร แขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเนาะ ไปพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งไปฮับไปชมเบิ่งนำกันบัดนี้พี่น้องเอ้ย เบิ่งถนนหนทางบ้านของบ่าวเซียง แล้วก็สิพาน้องธงเข้าไปอันน่ะ เบิ่งบ้านเฮือนซานของบ่าวเซียงนำพี่น้องเนาะ เพราะว่าน้องธงเพิ่นก็เข้าเรื่อยอยู่เด้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าบ่ฮู้เฮือนของบ่าวเซียงว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ ฮ้อนแท้นี่พี่น้องเอ้ย 5 โมงน่ะยังบ่อันน่ะนี่อยู่เนาะ แดดก็ยังจ้าๆ อยู่พี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องเนาะ ไปเดิน พร้อมเดินทางไปเบิ่งนำกันเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ ดูสายจวดล้อนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้ก็สิเป็นบ้านพีนเหนือพี่น้องเอ้ยเนาะ ตรงข้ามเข้ามาบ้านของบ่าวเซียงพี่น้องเอ้ย บ้านพีนเหนือ ลงไปพุ่นก็สิเป็นบ้านพีนใต้ บ้านห้วยยาง บ้านนาจาน ลงไปจนฮอดอันน่ะหลัก 35 พุ่นแหละพี่น้องเนาะ นะ นี่แหละพี่น้องเอ้ย เป็นป้ายทางเข้าเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ บ้านโคกซื่อๆ พี่น้องเอ้ย เพิ่นบ่ได้โคกใหญ่เนาะ เป็นเมืองอุทุมพร แขวงสะหวันนะเขตเนาะ ทางแว่เข้าเนี่ยเนาะ ป้ายพี่น้องเอ้ย ป้ายก็สิแตกต่างหมู่จักหน่อยพี่น้องเอ้ย อ๋อ โธ่ อันนี้ก็ทางมาแต่บ้านอันนี้เนาะ ไปพี่น้องเนาะ ไปหาทางติดก่อน เพิ่นสิเข้าไปเยี่ยมไปยามนำกัน ถ้านั่นแล้วก็สิเลยไปอันน่ะ พาน้องเพิ่นไปเยี่ยมไปยามทั้งพ่อบ่าวบุญบ้านป่านำพี่น้องเนาะ ติดตามเบิ่งอาการนำกัน อันนี้ก็ได้มาแล้วสิพาน้องเพิ่นไปเยี่ยมไปยามคือกันพี่น้อง เป็นจั่งใดเนาะ ปาติโท ไปพี่น้องเอ้ย เป็นจั่งใดเนาะ อ๋อ อีกรอบหนึ่งเนาะ พามามื้อนี้พี่น้องเอ้ย เข้ามาบ้านเลย อ๋อ ดู อ่ะ นี่ไม้ก่อน โอ้ เข้ามาจักรอบแล้วนี่
สี่รอบแล้วบ่
สี่รอบแล้วบ่
สามสี่แล้ว
คันว่าให้มาผู้เดียวนี่ฮู้บ่นี่
ให้มาคนเดียวนี่ก็พอฮู้อยู่ เพราะว่าคันนำได้มาเทื่อหนึ่งแล้วนะ
<laughs>
ຄັນວ່າບໍ່ເຄີຍມາເລີຍໃຫ້ມາ.
ถือว่ารอบนี้ก็รอบที่ 3 ที่ 4 แล้วเนาะ
โดย
อากาศก็ยังครึ้มอยู่พี่น้องเอ้ย 5 โมงส่วนนี้กะ ไปเคยเห็นเฮือนบ่เสียงอยู่บ่
บ่เคย
บ่เคยเห็นจักเทื่อ
โดย
อ๋อเธอเนาะ ดูอ่ะจังไดก็ จับมือกล้องให้บ่เสียงแหน่เนาะ รถเพิ่นอยู่ใดเนาะนี่พี่น้องเอ้ย คือหลบทางให้อยู่เนาะ ไปพี่น้องเอ้ย พร้อมเบิ่งถนนหนทางนำกันบาดนี่เนาะ ทางแดงคงเลยบ้านกัน ทำฝนตกก็ไคอยู่เลย
คนก็กุ้ม
คนง่ายกรุ๊บเลยพี่น้องเอ้ยคันหน้าไปพุ่นเนาะ โอ้เฮ็ดโดดจักครับนะ คันฝนตกก็สิบ่ค่อนปานใดดอกพี่น้องเอ้ย ภาพฝนก็อยาก คือว่าเนี่ยตกอยู่มื้อเช้านี่ก็ตกก็บ่แห้ง ตกพอดีถนนลายหน่อยนึง ทางลูกรัง เนาะ โอ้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  ถือว่า5 โมงเนาะ โอ้โอ้โอ้ เออ บึ้มแท้นี่เนาะ
โทรศัพท์สั่น
เป็นนี่ไดเนาะมือกล้องเอา ให้น้องธงจับกล้องให้พี่น้องเอ้ย มันจะเป็นคลื่นแบบว่า คือคลื่นน้ำนี่พี่น้องเอ้ยถนนนี่มันเป็นแบบว่าเป็นบักบักบักนะ เป็นตึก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 ไปไปสิเนาะมันก็ได้นี่ แต่ว่าถ้าฝนตกไปแดดนะคลื่นนี่กำลังจะลบไป โอ้เนาะ อ่ะโอเคพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปเบิ่ง น้ำกันอีกทางเข้าบ้านสำนี้ก็ขอเบรกไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย พี่น้องเนาะ5 โมงงูควายพี่น้องเอ้ย เข้าบ้านเข้าซอง ตู้ ตัวคำแล้วนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้จะเป็นทาง เริ่มเข้าหมู่บ้านพี่น้องเนาะ เริ่มทางเข้าหมู่บ้าน นี่แหละอีกไปจากประมาณ30 กิโลอีกนิดนึงพี่น้องอยู่ซ้ายมือ มันจะเป็น อาณาเฮือนหรือว่าบ้านของสาบุญบ้านนาพี่น้องเนาะ นี่แหละนี่ซ้ายมือนี่พี่น้องเอ้ย มีกกคูนนี่แหละเนาะนี่ ว้าวโธ่
โอ้ อ้อมกำแพงแล้วเนาะ
เฮือนเพิ่นก็เฮ็ดกำแพงแหละเนาะ ทางเข้าพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวพาอัน ติดก่อนพี่น้องเอ้ยพาติดธงมือเฮือนบ่เสียงก่อนพี่น้องเนาะแล้วก็ เบิ่งนำกันอีกบาดนี้เนาะ สิพามือเฮือนละ ลุงเฮิม เอาไปเฮือนทางบ่เตียงเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจังว่ากันแล้วจัง ถามน้องเพิ่นเนาะไปเยี่ยมยามทางอนาพ่อบบุญพี่น้อย โอเคพี่น้อยหมุนอันน่ะ โค้งมาทางหนองสะ ทางลัดนะพี่น้อยทางลัดกับบ่ค่อยนั่นมันระดับมิดแต่หลุมแต่บ่ โอ้โธ่เนาะ แม่น้องเปียวสิอยู่ด้วยบ่นี่พี่น้อย บ่น่าจะอยู่ดอกตามบ่เสียงเบิ่งนี่พี่น้อย บ่อยู่นี่ก็เข้าไปเบิ่งเนาะพาติดเพิ่นทั้งเทื่อมื้อหน้ามื้อไหน เพิ่นแวะมาได้จังฮู้เฮือนเด้ โอเคบัดนี้ฮอดได้ทิศเด้
หลังนี้บ่นี่
แม่นบ่
ฮะแม่นว่าหลังนี้
จักนี่ว่าไปลงก่อนเนาะ
ไปเข้าไปเบิ่งก่อน
โอเคพี่น้อยฮอดแล้วเนาะป้าโธ่ โอเคเนาะ ฮะ แม่นบ่ทิศเคยเห็นอยู่บ่
หลังนี้บ่
ยังบ่ทันได้มีลงทะเบียนชื่ออยู่ยังบ่ทันได้มีเลขคือของเจ้าอยู่ได
โอ้ย
หลังนี่แหละเนาะ
โอ้ งามเลย
ไปเดี๋ยวมาเข้าทางนี้ก่อนพี่น้อยประตูก็ยังบ่ทันแล้วอยู่ ดู เนี่ยเนาะ ไปย่างก่อนเจ้า เดินหาหมักบานมาเตะ <laughs> โอ้ไก่ผู้สามตัวพี่น้อย พอเฮือนซ่านบ่เงาอยู่นี่แหละ ทุ อ้าวล็อกกุญแจครับอันนี้เนาะ บ่อยู่ครับ เข้าเฮือนบ่ได้ครับบัดนี้ หน้ามังม่วงเฮ็ดมีอยู่เด้ ม่วงเขียวเสวยใช่ว่าของไผนี่นะ มันเป็นห่อไม่ใช่นะ
บ่ฮู้
ของปุตู้น้องอุทัย
อ๋อ
เราให้เบิดทุกคนเลยอันนี้นะ เช็ดไปได้ม่วงนี่ไง <laughs> เขาเฮือนบ่ได้แซ่บมานี่เนาะ
แซ่บที่แต่บ่มีแจ่ว
นะ ห้องน้ำมันอยู่ในเฮือนพุ่นไดมีแต่เจ้า อัน ปวดปัสสาวะกับผู้ใดออกไปข้างหลังบ้านพุ่น
โดยยังบ่ปวด
<laughs> ยังบ่ทันปวดบ่
โดย ไปต่อเลยบ่บัดนี้หรือว่า
<laughs> อ่ะนี่แหละเนาะ น่าจะอยู่เฮือนนุ่งเฮิมพุ่นเดี๋ยวจังน้อยจังขึ้น ต้นไม้เนี่ยซื้อมาพี่น้องเอ้ยท่านได้ปลูกครับ เป็นมะม่วง อย่างทิศก็มาปลูกซอย เป็นหมากดกนะ
ปลูกได้อยู่ดอกนี่ก้อนไม้ก็ปลูกได้อยู่
อยู่เฮือนเจ้าเป็นหมากได้แล้วเนาะ โอ้
โดยเป็นมาแล้ว
มะม่วงมีอยู่8,000มีโอ้หลายอย่างพี่น้องเอ้ยจำบ่ได้แต่หลักๆก็
หลายสายพันธุ์บ่
หลายสายพันธุ์ หลายสายพันธุ์มีเขียวเสเบยสามฤดูแล้วก็เขียวใหญ่
อันนี้เลยซะ
อันนี้เป็นห้องอันนั้นต้นเกี่ยวกับ บ่แม่นกินหมากหรอกอันนี้นะเกี่ยวกับเสริม ต้นเศษอย่างสักอย่างแหละ ที่เศษอย่างนั้นแหละ นี่ต้นมุกนี่นะ เอาไว้เด้อปลูกไว้เด้อนะเฮือนเจ้าบ่ได้มีจักต้นบ่
บ่มีเลยต้นมูกนี่
ต้นโมกเด้อ ต้นละ150,000 150,000ประมาณ เป็นเงินบาทเนาะก็300ต้นนี่ หมกคลาหอมเลยตกกลางคืนมา นี่ เอาไว้ตะหนาเฮือนเจ้านี่พอดีเลยอีกสองต้น มันสิหอม
หอมหวานมาแล้วผมหมดมาจือนะ
แม่น นะนี่แหละเด้อเฮือนอ้าย
โดย
ผ่านไปผ่านมากะ
งามงาม
นี่แหละทางเขาอันเทิงๆนี่ก็สิเป็นอันโรงเรียน นี่โรงเรียนข้างนี้ นี่ก็สิเป็นหนองสะอันนี้สิเป็นทางลัดลงมานี่ ทางออกไปนี่ก็สิเป็นทางเข้าไปอีกหมู่บ้านโคกประวาย
อ๋อบ้านโคกน้อยบ่
แม่นโคกน้อย ออกบ้านโคกน้อยก็ทะลุไปบ้านหูยาง
อ๋อ
ออกไปขวามือก็ไปทางหลักสาม
โดย
ออกซ้ายพี่ก็แม่นเขาออกมาเส้นทางซินูพุ่นละ
โดย
คือว่าเป็นทางอ้อมมาเรื่อยทางตัด สามแยกทางขึ้นนั่น นะเงียบเหงาแน่ได้คือว่านะมันบ่มีคนอยู่ <laughs> โอ้เนาะ คันว่าได้อันนั้นยังว่าสิให้ทางทิศเพิ่นปลูกต้นไม้ซอย
มื้อนี้มันค่ำแล้วเนาะ
คำแต่บ่ทันและมือหน้าพุ่นละ มันมานั่นไง นี่ต้นนี่ทิศ เป็นพรมเด้อนี่นะหามาปลูกไว้เด้อจัก ต้นหนึ่งก็ได้ นี่ มันแตกขึ้นมามันจะเป็นเขื่อน กกอหย่างเพิ่นห้องนะ มันเป็นพุ่มมันเนี่ยนะ เฮือนชาติ
กดได้สั่งแหละก็บ่ฮู้คือกัน
แพงอยู่ ก็สิเน้น ปลูกต้นไม้ต้นตอกบ้านนี่พี่น้อยไว้หน้าบ้านเฮือนซาน เขาเป็นโฮมเป็นหยังเพราะว่าที่หากระปั๊บแล้ว ที่หากระปั๊บแล้วเบิดไป40หลังกว่ารถ ถมไม้ไปเลย
หลายเติบแล้วเนาะ
เบิดได้ ตุ่มเคลียร์ไม้ไปเลยนี่แหละ บาดนี้เนาะ หิวข้าวแล้วบ่
ยังบ่ได้หิวข้าว กินแล้ว
<laughs> เนาะ ไปบาดนี้อัน บ่อยู่พี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าอัน พุ่นละสิขึ้นไปเฮือนลุงเฮิมบัดนี้เนาะเฮือนลุงเฮิมจะจักอยู่บ่
โดย ฮู้อยู่
ฮู้อยู่เนาะ
โดย แต่ว่าเส้นนี้ขึ้นไปนี่ยังบ่ฮู้เลยล่ะ
แม่นนี่แหละเส้นนี้เนี่ยตัดออกไปนี่ก็สิเข้าไปทางวัดพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปเฮือนลุงเฮิมพุ่นแหละว่าลุงเฮิมบ่ได้ออกข้างนอกมื้อนี้ อยู่บ้านว่าซั่น
ลองไปเยี่ยมเรากันจ้ะ
แม่น เอ้าบ้านนี้เดี๋ยวล็อกประตูก่อนพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ โธ่ โซนนี่ไปก็ยังบ่ทันแล้วอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ต้องใส่ท่ออีกประมาณ 7-8 ท่อ ถมยังบ่ทัน แล้วอยู่โจะก่อนเนาะ ปัจจัยบ่มีพี่น้องเอ้ย เนาะไปบ้านนี้พี่น้องเนาะไป อยู่เฮือนลุงเฮิมบ้านนี้พี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ
ลุงเฮิมไปใช่เลย
<laughs> สบายดีก่อน
โอ
สบายดีก่อน
้
น้องไหลมาเฮือนลุงเฮิมได้นี่นะสิมาอยู่เฮือนลุงเฮิมนะบัดนี้
สบายดีก่อนเร็ว เอ้าเนาะบัดนี้
น้องไหนมาแต่บ้านบ่
เดี๋ยวไปหาไอ้ธงก่อน
เออน้องไหลมาแต่เฮือน
โอ้เจ้ากันเนาะน้องสาวไหนมา
เออ
ปล่อยน้องไหลมาจังได
ที่โตพี่น้องเนาะ
แต่ดูตนเนาะทงเนาะ
เพิ่นเอากระเป๋ามามื้อนี้พี่น้องเนาะ
อาทิตย์ อ้า
<laughs>
วโธ่
มาหาลุงโดยเฉพาะมีหม่องนอนได้ลุง
เป็นจังไดคือว่าจังซั่นโอ้ยสบายดีพี่น้อง
สวัสดีอีกครั้งเนาะ
โอ
หอบบักขักมาเนี่ย
้ ปาด
จักแม่นมีไปซังจังได๋อยู่ในกระเป๋าเพิ่นน่ะ
มีหยังในกระเป๋ากินข้าวกินน้ำมาแล้วบ่
กินแล้ว
ฮะ
หิวน้ำเลยนี่
กินก็กินอีก
อยู่น้ำ หันเด้หันนั่นลุงเอาออกมากินเมื่อกี้นี่ แต่บ่ได้เย็นในที่เด้ บ่เย็นก็กินได้อยู่ดอก กระเป๋าป้าไว้ใช้ในพี่ก็ได้ดอกคันสินี่ก็ได้
โอ้ยไว้นี่แหละก่อนเนาะ
ไว้นี่ก็ได้
โดยแต่คืออันว่า คนไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมาแต่ไกลแท้เดี๋ยวนี้
เราหากันมาแต่บ้าน
โอ้มาจากบ้านใช่เนาะ
มาแต่บ้านเกิดเมืองนอนบ้านแม่
โอ้มาแต่อสพรพู
อยู่เชียงฮับ แม่นอัศพรอยู่เชียงฮับเดี๋ยวเพิ่นจะเข้ามาเยี่ยมมายามเลย
อ๋อ
เขาพาเข้ามาพี่เลย
โอ้โดยเอาจักน้อยจะออกไปนั่งเล่นเนาะแต่ที่หาเกิดคนพี่น้องเลย
เนาะ นี่แหละ สถานที่พี่น้องเนาะ บ้านเฮือนซานຂອງທາງລຸງພີ່ນ້ອງ ນີ້ກໍຊິເປັນໂຕະໝ່ອງນັ່ງນະ ນີ້ແຫຼະ ເນາະ ມາເບິ່ງຫຼັງບ້ານກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ປາໂທ້ ທັນໄດ້ຮອດສົງການຫຍັງແດ່ນີ້ເນາະ ອ່າງນ້ຳ ຕີເບວກັບເກວບຸດິນ
ອາບນ້ຳເມື່ອກີ້
ຫາກະຢ່ານະນີ້ເນາະ
ໃຫ້ກວກໆຢູ່.
ປາ ໂຕນແລ້ວໄດ໋ນີ້ລຸງເຮີມ ໂຕນແລ້ວໄດ໋ນີ້.
ເອົາເປ້ງອອກໄປໂຕນໄໝ.
ຄັກຢູ່ເນາະ ໜ້າເຮືອນລຸງທົງກໍໃຫຍ່ຊີ້ນະ ສົງການປີໃໝ່ນີ້.
ຫຼິ້ນໃສສົງການປີນີ້?
ຍັງບໍ່ຮູ້ ຊິມາຫຼິ້ນຢູ່ແຖວນີ້ແຫຼະນີ້.
ໂອ້ຍ ແຖວນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ມີຫຼິ້ນປານໃດໄດ໋ແຖວນີ້ນະ ຕ້ອງໄປຫຼິ້ນແກ້ງກະບົງກະເບົາພຸ້ນ. ເຄີຍໄປຢູ່ບໍ່ແກ້ງກະເບົາ?
ໜ້າຕາເປັນໄດ້ຄືເຫຼືອງແທ້ນີ້.
ຮະ?
ເອີ ບາດນີ້
ຄືວ່າຈັ່ງຊັ້ນ.
ເອົາແບບເຫຼືອງໆເນາະ ທາໄປຊັ້ນບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ທາຫຍັງ
ທາຄຣີມບໍ່?
ທາຄຣີມມັ້ງ ມັນທາຄຣີມຫັ້ນແຫຼະ ແດດຮ້ອນ. ໂດຍ ສິວຂຶ້ນໜ້າແມ່ນບໍ່?
ໂອ້ ສິວບໍ່ມີເລີຍ.
ໂອ້ ໄປເຮັດຫຍັງບ້ານ ໄປເຮັດຫຍັງ?
ໄປຫຼິ້ນຊື່ໆ ເມືອຫຼິ້ນ
ເມືອຢ້ຽມບ້ານເນາະ.
ຢ້ຽມຢາມບ້ານ.
ໂອ້ ເປັນຈັ່ງໃດທາງພຸ້ນ ເປັນຈັ່ງໃດ? ໄດ້ຖ່າຍຄລິບໃຫ້ພີ່ໃຫ້ນ້ອງເບິ່ງຢູ່ບໍ່?
ທາງພຸ້ນນະມັນບໍ່ມີແນວຖ່າຍດອກ ບຸນມັນສຽງຕູ້ດັງໂພດ.
ໂອ້ ບໍ່ນະ ແບບຜູ້ທຸກຜູ້ຍາກບໍ່ໄດ້ໄປຫາຢ້ຽມຫາຢາມລົງບໍ່ທາງນັ້ນ?
ກະບໍ່ໄດ້ໄປຫາຢ້ຽມ ເວົ້າບໍ່ເປັນ.
ເວົ້າບໍ່ເປັນ ແມ່ນ ເຊື່ອຢູ່. ໂດຍ ຕົວນີ້ລຸງເຊື່ອຢູ່ຕົວນີ້ນະ. ແມ່ນ. ໂອ້ ເມືອກໍດີຢູ່ໃນຫ້ອງເລີຍເນາະ ຄົດກັນແລ້ວ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປຫຼິ້ນບຸນບໍ່ ຫຼືວ່າໄປຈັ່ງໃດ? ຕັ້ງໃຈໄປ
ກໍໄປຢ້ຽມ.
ອໍ ໄປຢ້ຽມພໍ່ຕູ້ແມ່ຕູ້.
ໂດຍ.
ພໍ່ເພິ່ນຢູ່ບໍ່? ເພິ່ນຢູ່ບ້ານຢູ່ບໍ່?
ກໍເມືອນຳກັນ ແລ້ວເມືອຢ້ຽມບ້ານເພິ່ນຊື່ໆ.
ເມືອແລ້ວພໍ່ຕູ້ກໍມານຳ.
ພໍ່ຕູ້ກໍມານຳ.
ຢູ່ກະຕ໊ອບພຸ້ນຢູ່ນີ້ນະ.
ອໍ ຢູ່ໝ່ອງເຜົາຖ່ານພຸ້ນ.
ແມ່ນ ພໍ່ຕູ້ມາ ອັນ ມາຫຍັງນະທິດ?
ເພິ່ນມາເຜົາຖ່ານ ເພິ່ນມາພ້ອມກັນ ເພິ່ນມາກ່ອນແລ້ວ.
ນ້ອງໆ ເບິ່ງ
ມາກ່ອນແລ້ວກໍເມືອນຳກັນອີກນະ ເມືອ ເພິ່ນເມືອດິນບຸນວ່າ ທາງນີ້ກໍເລີຍ
ບຸນຫຍັງທິດ ບຸນຫຍັງ?
ບຸນໄປຊ່າງ ບຸນບັ້ງໄຟບໍ່ ຫຼືບຸນຫຍັງ
ບັ້ງໄຟ.
ບຸນບັ້ງໄຟ.
ອໍ ບຸນພະເວດນີ້ ບຸນບັ້ງໄຟ ຫຼືບຸນບັ້ງໄຟ?
ເດືອນ 6 ບໍ່?
ຊິບຸນພະເວດນີ້ບໍ່ ແບບມັນ
ບໍ່ໄດ້ມີຈູດແມ່ນບໍ່? ຈູດບັ້ງໄຟມີບໍ່?
ມີຫັ້ນແຫຼະ.
ອໍ ບຸນບັ້ງໄຟ ຄັນ
ບຸນບັ້ງໄຟເນາະ.
ຄັນບຸນພະເວດນີ້ຄືບໍ່ມີຈູດບັ້ງໄຟ ບຸນພະເວດນີ້ຄືມີມ້າ ມີຊ້າງ ມີນາງໄອຜາແດງ ມີ ບໍ່ແມ່ນ <laughs> ແມ່ນນາງໄອຜາແດງ ອັນມີກັນຫາສາລີ.
ພະເວດນີ້ບໍ່ມີດອກເລີຍ ເດືອນ 4 ແລ້ວ.
ແມ່ນ.
ພະເວດນີ້ ເດືອນ 4 ລາວ
ເຂົາຈູດບັ້ງໄຟນຳ.
ມີແຕ່ບຸນບັ້ງໄຟ.
ເຈົ້າ ພະເວດມັນຕ້ອງເດືອນ 4.
ໂອ້ ແລ້ວເມືອຈັກມື້ ໄດ້ເມືອຈັກມື້ແລ້ວ?
ຕອນແລກວ່າຊິເມືອປະມານມື້ໜຶ່ງ ບັດຢູ່ໄປຢູ່ໄປ ບັດຈະຮອດສີ່ມື້.
ໂອ້ ຢູ່ສີ່ມື້ ເກືອບ ວ່າງ່າຍ ເກືອບເຄິ່ງສັບດາໜຶ່ງ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ເມືອແຕ່ມື້ໃດຂຶ້ນໄປ?
ຕັ້ງແຕ່ວັນສຸກບໍ?
ໂອ້ ແຕ່ວັນສຸກ ສຸກ
ສາມສີ່ມື້ແລ້ວເນາະ.
ສາມສີ່ມື້. ມື້ນີ້ວັນຫຍັງ ວັນຈັນບໍ?
ວັນຈັນມື້ນີ້.
ໂອ້ ສີ່ມື້ພໍດີພີ່ນ້ອງ. ນັ່ງລົດໂດຍສານບໍ່ເມືອ?
ໂດຍ.
ຄືບໍ່ເອົາຊາເລັງເມືອໂລດ?
ຊາເລັງໃສ ບໍ່ມີຊາເລັງ.
<laughs> ຢືມມາແລ້ວ ເຮືອນນີ້ລະ ເຮືອນຕຸກນັ້ນນະ.
ສອງຄັນພຸ້ນຕິ.
ບໍ່ໃສ່ບິດໄວ້ໂລດ ພໍແຕ່ເພິ່ນມືຮອດພຸ້ນເນາະ ພໍແຮງເນາະ.
ໂອ້
ໂອ້ຍ ພໍແຮງ.
ທາງດີບໍ່ທາງພຸ້ນ?
ທາງບໍ່ດີໄດ໋ທາງພຸ້ນກະ.
ລາວກໍວ່າທາງແດງເນາະ.
ທາງແດງຄືກັນ.
ໂອ້
ແຮງມັນລົດຕຸດຕິດຄັກແລ້ວນີ້ນະ.
ໂອ້
ເປັນເສີບ ເປັນຫືບ ເປັນຫຍັງ.
ຖາມອັນວ່າບ້ານພໍ່ຕູ້ກັບແມ່ຕູ້ ບ້ານທີ່ທົ່ງ ບ້ານພຸ້ນ.
ບ້ານຈອມຫາດ ບ້ານອັນ
ໂອ້ ບ້ານຈອມຫາດ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ເມື່ອໄປຫຼິ້ນນີ້ໄປບ້ານຈອມຫາດບໍ່?
ກະຫຼິ້ນຢູ່ບ້ານຈອມຫາດພຸ້ນແຫຼະ.
ບ້ານຈອມຫາດ.
ບ້ານເກີດເມືອງນອນແຕ່ນ້ອຍໆກີ້ນັ້ນ ບ້ານຈອມຫາດເລີຍແມ່ນບໍ່?
ອັນບ້ານເກີດແມ່ນັ້ນນະ.
ແຕ່ວ່າບ້ານຈອມຫາດນີ້ບ້ານເກີດແມ່.
ໂດຍ.
ທິດລະເກີດຢູ່ໃສ?
ເກີດຢູ່ສະຫວັນນີ້ແຫຼະ.
ໂອ້ ເປັນຄົນສະຫວັນບໍ່?
ໂດຍ.
ເອີ ຄົນໃນເມືອງພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຄົນໃນເມືອງ ຄົນພະທາດເນາະ.
ໂດຍ. ຊຸມື້ນີ້ຖາມແດ່ ຊຸມື້ເຮັດຫຍັງ? ລຸງບໍ່ໄດ້ເຂົ້າໄປຫາແຕ່ດົນ ເຮັດຫຍັງຢູ່?
ເຜົາຖ່ານ.
ເຜົາຖ່ານ.
ໂດຍ.
ເອີ ມັນຕ້ອງແບບນັ້ນແໝ ຖ່ານເປັນລາຄາຊຸມື້ນີ້. ໂອ້
30 ພັນ ສອບໜຶ່ງອະ.
ສອບ 30 ພັນ. ສົ່ງໄປອອກເກົາຫຼີ ສົ່ງໄປຍີ່ປຸ່ນພຸ້ນ ມີຫຍັງ ຖ່ານຂຶ້ນ
ສົ່ງຕ່າງປະເທດເນາະ.
ສົ່ງຕ່າງປະເທດ.
ຖ້າມີຜູ້ເອົາກໍຊິສົ່ງໄປຢູ່.
<laughs> ແຕ່ວ່ານີ້ຄືເລື່ອງຈິງເດ້ ບໍ່ຊຽງເອີຍ. ນັກທຸລະກິດເພິ່ນມາເຮັດນີ້ ສ່ວນຫຼາຍເພິ່ນເອົາເຜົາຖ່ານນະ ເພິ່ນຮັບຊື້ສົ່ງໄປຍີ່ປຸ່ນ ເກົາຫຼີ ເກົາຫຼີໃຕ້. ແຕ່ວ່າເຮົາບໍ່ເຂົ້າໄປບໍ່ເຖິງເພິ່ນດອກ.
ແມ່ນ.
ມີແຕ່ເພິ່ນມາເລ່ຂາຍ ຊື້ນຳເຮົາສອບລະ 30 ແລ້ວເພິ່ນກໍໄປແພັກໃໝ່ ແລ້ວເພິ່ນກໍໄປສົ່ງໄປເມືອງນອກ.
ຫຼາຍຂັ້ນຕອນເນາະ.
ແມ່ນ ຫຼາຍຂັ້ນຕອນ. ຄືເຮົານີ້ກໍຕົ້ນທາງ ຕົ້ນທາງ
ຕົ້ນທາງ
ຕົ້ນທາງ ເພິ່ນປາຍທາງ. ເອົາສອບໄປ 30 ພັນເນາະ 10 ສອບກໍ 300,000. ແມ່ນບໍ່ລະ 100 ສອບ 3 ລ້ານ.
ໂດຍ.
ເດືອນໜຶ່ງເຜົາໄດ້ຈັກສອບ ຄິດໃຫ້ແບບປະມານນີ້
ເດືອນໜຶ່ງມັນກໍໄດ້ຢູ່ດອກ ປະມານ
30 50 ສອບຮອດບໍ່?
ຊິປະມານນັ້ນແຫຼະ.
ເງິນເຜົາຖ່ານນຳ ເງິນຢູທູບນຳ ພໍຢູ່ໄດ້ຢູ່.
ຕອນນີ້ໃບພິນຍັງບໍ່ມາຊ້ຳ.
ໃບພິນ ໂອ້ຍ ຈັກໜ້ອຍ ຈັກໜ້ອຍ
ລໍຈັກໜ້ອຍເນາະ ດຽວກໍມາ.
ເຈົ້າ ບໍ່ດົນ ບໍ່ດົນ ພີ່ນ້ອງ ກະຊິມາຢູ່ແລ້ວລະ. ເພາະວ່າຂໍຢືນຢັນທີ່ຍົງທີ່ຢູ່ຮຽບຮ້ອຍເບິດແລ້ວແມ່ນບໍ່? ລໍແຕ່ໃບພິນ. ໂອ້ ບໍ່ຍາກດອກ ແປັບດຽວກໍມາ.
ໂດຍ.
ສູ້ຕໍ່ ສູ້.
ຍິ້ມເຂົ້າໄວ້ເນາະ.
ແມ່ນ ໃຈນີ້ມັນຕ້ອງ
ຕ້ອງມີເປົ້າໝາຍ ຈັ່ງຊິເຮັດງານຈັ່ງຊິໄດ້. ແມ່ນ. ແຕ່ເຮັດງານບໍ່ມີເປົ້າໝາຍນີ້ ຈັ່ງໃດກໍ
ເລືອເຕືອທ່າກັນ ບໍ່ໄດ້ ຂອງເຄືອລົ້ມເບິດ.
ເຮັດໝຸນໄປໂລດ ໝຸນຄືງົວແມ່ເຊີງນີ້ ວ່າໄປດຽວກໍສຳເລັດດອກເນາະ.
ໂອ້ ອັນຢູ່ໝ່ອງນັ້ນນະ ນ້ຳບົກບໍ່? ຊຸມື້ນ້ຳບົກບໍ່?
ນ້ຳບົກມາແລ້ວ ໂຕອັນປ້າດູດເຖາະ ໂຕ
ເພິ່ນດູດອອກແລ້ວ.
ເພິ່ນດູດອອກຫຍັງວ່າ
ວ່າມັນໝິນວ່າຊັ້ນ ມັນໝິນຄາວ ມັນກິນນ້ຳບໍ່ສະອາດ ລຸງເພິ່ນເລີຍດູດອອກ.
ອໍ ເວົ້າງ່າຍວ່ານ້ຳມັນຫຼາຍປີແລ້ວ.
ນ້ຳຫຼາຍປີ.
ນ້ຳຂັງຫຼາຍປີແລ້ວເນາະ ເວົ້າງ່າຍນ້ຳ ແຕ່ວ່າໃສ ຍອມຮັບໃສ
ອາບແລ້ວມັນບໍ່ສະອາດ
ນະ. ເວົ້າງ່າຍວ່ານ້ຳມັນບໍ່ໄດ້ໄຫຼນະພີ່ນ້ອງ.
ມັນບໍ່ມີໝ່ອງຖ່າຍເທ
ຫຼາຍປີແລ້ວ ບັດນີ້ມັນຄາວເນາະ. ເວົ້າງ່າຍວ່ານ້ຳແບບວ່າເຮົາຕົ້ມເສື້ອຜົງເສື້ອຜ້າຢູ່ໃນຫັ້ນ ຄັນນ້ຳຫ້ວຍບ້ານເຮົາມັນຍັງໄຫຼ ໄຫຼຜ່ານນັ້ນນະ ນ້ຳໄຫຼ ນ້ຳນິ່ງ ອັນນີ້ນ້ຳນິ່ງນີ້ ມັນກິນມັນຢູ່ຫັ້ນ. ອໍ ເພິ່ນກໍເລີຍດູດ ຕົວລ່າງນີ້ບໍ່ຊຽງ?
ຕົວລ່າງນະຍັງຢູ່.
ຕົວລ່າງຍັງຢູ່. ຍັງຢູ່ ໝາຍຄວາມວ່າອາບຕົວລ່າງນັ້ນຕອນນີ້.
ແມ່ນ.
ໂດຍ.
ຕົວລ່າງຫັ້ນ.
ຕອນທິດຢູ່ຫັ້ນຕອນນັ້ນກໍເວົ້າໄດ້ເນາະ ງຸມປູງຸມຫອຍຢ່າງໃດເນາະ. ຝົນຕົກອຶ່ງຮ້ອງບໍ່ແຖວນັ້ນທິດ?
ກະອຶ່ງກໍບໍ່ຄ່ອຍມີແລ້ວ.
ບໍ່ຄ່ອຍມີບໍ່?
ໂດຍ.
ຢູ່ອາດສະພອນຝົນຕົກແຮງບໍ່?
ໄປສີ່ມື້ນີ້ບໍ່ມີຝົນເລີຍ.
ຄືກັນເນາະ.
ຝົນຕັ້ງປີນີ້ແມ່ນຕ້ອງເວົ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍອມຮັບເລີຍປີນີ້ຝົນບໍ່ດີ ແຕ່ເກົ່າຊ່ຳນີ້ນີ້ ໂດຍ ອຶ່ງນີ້ໄດ້ກິນສອງສາມເທື່ອແລ້ວ ແຕ່ເກົ່າ.
ຝົນບໍ່ຕົກປີນີ້ນະ.
ໂດຍ ມື້ນັ້ນລຸງຂຶ້ນໄປບໍລິຄຳໄຊ ໄປພໍ້ອຶ່ງໂລລະ 130,000 ລຸງຊື້ 200,000 ຕື່ນມື້ເຊົ້າມາບໍ່ໄດ້ໂຕ ໄອ້ຊຽງເອີຍ ປ່ອຍ ເຫັນມັນເຕັ້ນດອງແດງໆຢູ່ ໂອ້ຍ ກິນບໍ່ລົງດອກວ່າ ປ່ອຍເບິດຊ້ຳ. ຊື້ມາ 200,000 ຕອນແລກວ່າຊິມາຕົ້ມ ຄັນບັດນີ້ມັນຕັດສິນໃຈວ່າບັດນີ້ບໍ່ຕົ້ມ ບໍ່ກິນບາດນີ້ ຄັນໝູ່ເຮັດມາໃຫ້ກິນຊິກິນຢູ່. ມາແຕ່ດົນເດ້ບໍ່ ໄປຮັບເພິ່ນຢູ່ໃສນີ້ນະ?
ພຸ້ນລະ ຢູ່ກະຕ໊ອບພຸ້ນລະ.
ໂອ້
ຢູ່ເຕົາຖ່ານ.
ເຕົາເຜົາຖ່ານພຸ້ນລະ.
ຢູ່ເຕົາຖ່ານ. ໂອເຄ ໂອເຄ.
ມາໄດ້ຮອດ
ດຽວມາກໍຊິມານັ່ງແລ້ວຈະວ່າຊິພາໄປ
ເຮືອນພໍ່ບຸນບໍ່?
ພໍ່ບໍ່ບຸນ.
ໂອ້
ໄດ້ມາແລ້ວກໍກະເທີນໄດ້ໄປຢ້ຽມໄປຢາມຄົນປ່ວຍ.
ລຸງໄປມາແລ້ວເມື່ອກີ້ນີ້. ໄປມາແລ້ວ.
ໄປອີກບໍ່?
ໄປຕອນແລງພຸ້ນແຫຼະ ຕອນແລງ.
ອໍ ຕອນແລງຈັກໜ້ອຍເນາະ.
ຕອນແລງນະໄປຊຸມື້ພີ່ນ້ອງ ໄປຊຸມື້ ເພາະວ່າເຮົາກໍເບິ່ງຕອນທີ່ເພິ່ນ ແມ່ນ້ອງເປວ່າຢູ່ວ່າມາບໍ່ຊຽງ ອັນມື້ຄືນນີ້ເພິ່ນກິນຢາ
ບໍ່ໄຫວມື້ຄືນນີ້ ເມື່ອຍ
ຮ້ອນໃນ.
ບໍ່ດີໂທຖາມຢູ່ ກໍເລີຍວ່າມື້ອື່ນມື້ໃໝ່ກ່ອນວ່າ ແລງນະ.
ບໍ່ລີກໍບໍ່ໄດ້ໄປມື້ຄືນນີ້.
ໂອ້
ບໍ່ລີລາວກໍບໍ່ໄຫວ ມີລຸງ ມີບ່າວຕຽງ ແລ້ວກໍມີອັນວ່າ ເອົາບ່າວຈັນ.
ໂດຍ.
ສາມສີ່ຄົນໄປ.
ດຽວມື້ແລງຈັ່ງໄປຊະເນາະ.
ໂດຍ ພໍດີ
ໄປນຳກັນອີກພີ່ນ້ອງ.
ອັນນີ້ພໍດີມາຊິລົງໄປວັດກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ຊຽງເອີຍ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ລົງໄປວັດກ່ອນ. ແຕ່ກໍ
ແລ້ວ ສະດຽວອັນບໍ່ຊຽງຂໍຈົບຄລິບກ່ອນຊະເນາະ.
ໂອ້ ເຈົ້າ ສະບາຍດີ.
ໂດຍ ອັນດຽວຕອນແລງຈັ່ງ
ສະບາຍດີ
ຈັກພັກອີກພັກໜຶ່ງຊິພາທິດໄປຢ້ຽມໄປຢາມທາງ
ໂດຍ
ພໍ່ບ່າວບຸນພຸ້ນລະ ໄປເບິ່ງນຳກັນ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ໂດຍ.
ຍາມເພິ່ນຍັງຢູ່ຢູ່. ໂດຍ ໂດຍ ສະບາຍດີເດີ.
ໂດຍ ສະບາຍດີ.
ໂດຍ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
อ่ะ โอเคพี่น้องเนาะ มาถึงจุดเป้าหมายแล้วพี่น้องเอ้ย ทางทิศธงเฮา เดี๋ยวค่ำอีกจักหน่อยพี่น้องเอ้ย จะพาไปพุ้นละบาดนี้ ไปเยี่ยมไปยามทั้งพ่อบ่าวบุญบ่าวยาวเนาะ ว้าว พี่น้องเอ้ย นี่แหละบ้านนอกคอกนาเฮาพี่น้องเอ้ย หมู่บ้านก็หลังใหญ่อยู่เด้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าก็ยังอยู่ในการพัฒนาสร้างแต่ละครอบครัวอยู่เนาะ นะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวเชียงก็สิขอจบคลิปก่อนเด้อบัดนี้พี่น้องเนาะ โดยคือเก่าคือเดิมพ่อพี่น้องเนาะ บ่าวเชียงก็ต้องขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนพี่น้องเนาะ ที่เข้ามากดติดตามและก็ที่รับชมคลิปของบ่าวเชียงตั้งแต่ต้นจนจบพู้นแหละพี่น้องเนาะ แล้วก็ที่บ่ข้ามโฆษณาให้บ่าวเชียงพี่น้องเอ้ย ส่งกำลังใจให้บ่าวเชียงตลอดมาพี่น้องเนาะ โดยมื้อนี้ก็คือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะ ขอกำลังใจและก็หัวใจพี่น้องเนาะ จักสี่ห้าดวงหน่อยเด้อพี่น้องเนาะ เพื่อให้บ่าวเชียงนี่ได้สร้างคลิปดีๆ ให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้รับไปชมเบิ่งนำกันแบบนี้ตลอดไปพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ไปแล้วพี่น้องเอ้ย สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนพี่น้อง สบายดี